วันนี้เป็นวันที่10แล้ว กระผมมีต้นมะม่วง เป็นมะม่วงสื่อสารเพราะว่า มันมี <laughs> ดาวเทียมอยู่ด้วย ผมเชื่อว่ามะม่วงนี้เป็นมะม่วงของกระผมต้องเป็นมะม่วงศักดิ์สิทธิ์แน่นอน และก็ วันนี้ วันที่10แล้ว เดี๋ยวผมจะขอหวยขอเลขขอเบอร์กับต้นมะม่วงของผมนี่แหละ เพราะ ว่าเป็นมะม่วงสื่อสาร ผมก็จะสื่อสารกับต้นมะม่วงนี้ เพราะผมจะขอเลขเขาผมได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือแป้งมาแล้ว แล้วผมก็ จะมาขอ มะม่วงศักดิ์สิทธิ์ของกระผม กระผมจะขอหวย ขอแต่ แม่เจ้าแม่มะม่วงวันนี้เป็นวัน ที่10แล้วผมก็จะขอหวย นี่ครับแป้ง ได้เลขอะไรก็บอกลูกหลานเด้อลูกหลานยากจนเด้อ